Good morning, how are you? I'm not fine, thank you. Sit down, please. Okay. อ่ะวันนี้เราก็มาพบกันตอนตอนเช้าเลย ซึ่งทำไมคะ อากาศเป็นยังไงคะลูก สดชื่นดี และเด็กๆก็ทำไม ดูแล้วหน้าตา ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขดีไหม ไหนใครมีความสุขดี ขอมือหน่อย ไม่เอาเสียงนะ ขอมือหน่อย อ้าว ดีมากเลย ใครทานอาหารเช้ามา โอ้เยี่ยมมากเลย ใครดื่มนมแล้ว อ้าว ได้ดื่มนมแล้วด้วยเห็นไหมคะ สบาย สบายใจ สบายท้องยัง สบายแล้ว พอสบายใจ สบายท้อง ท้องก็ตึงหนังตาหย่อนอีกด้วยหรือเปล่า ไม่หย่อนไม่ง่วงแล้วนะคะ วันนี้ไม่ง่วงนอนนะคะ ช่วงนี้เด็กๆต้องระวังตัวให้ดีใช่ไหมคะ บางช่วงอากาศทำไม ฝนตก ตกแล้วตกหนักไหม ตกหนักด้วย ลมแรงไหมคะ ลมแรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ให้เด็กๆทำไมคะ เตรียมชุดกันฝนมาด้วย ชุดกันฝนมาด้วยอ่า อุปกรณ์อาจจะเป็นร่มพับใส่กระเป๋ามา หรือว่าเสื้อกันฝนตัวเล็กๆ แล้วก็พับใส่กระเป๋ามา เพราะว่าพอเวลาตอนเย็นกลับบ้านถ้าฝนตกเราจะได้ใส่เสื้อกันฝน แล้วก็กระเป๋าเราทำไมคะ ก็จะได้ไม่เปียก แต่ถ้าตกหนักๆเลย ก็ฝากกระเป๋าไว้ที่ไหนได้อ่าที่ห้องเรียนได้นะคะ ฝากคุณครูไว้ที่ห้องเรียนก็ได้ เพราะว่าถ้าเราเอาไปเนี่ยตัวเราก็เปียกของในกระเป๋าเราก็ทำไมคะ ก็เปียกอีกนะคะ สงสารกระเป๋าสงสารหนังสือด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตกมากๆ เปียกมากๆ คุณแม่จะเอากลับให้ได้ก็ทำไมคะ ฝากไว้ที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูที่สไลด์เลยว่าเราจะเรียนกันในเรื่องของอะไรนะคะ อ่า อ่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง our community เกี่ยวกับเรื่องชุมชนของเรานะคะชุมชนของเราก็คืออะไรเอ่ยหัวอะไร หัวหินนั่นเองคำนี้อ่านว่า หัว ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ตัว H อ่าหัวหินไปเห็นป้ายที่ไหนเขียนแบบนี้ต้องอ่านว่า เห็นป้ายแบบนี้ที่ไหนต้องอ่านว่า อ่าถ้าเป็นคนหัวหินแล้วอ่านคำว่าหัวหินเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ อายเขาใช่ไหมอ่าต้องอ่านให้ได้ว่า หัวหินนะคะ อ่าอีกนิดนึงนะถามต่อค่ะ What day is today? What day is today? วันนี้วันอะไรเอ่ย วันนี้วันอะไรเอ่ย วันพุธวันพุธภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย Wednesday เอาใหม่ค่ะลูก Wednesday มีนิดนึง Wednesday Wednesday อ่า Wednesday คือวันวันพุธขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ย W เก่งมากลงท้ายด้วยตัวอะไรคะ No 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 ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไร Y อ้าวถามใหม่ฟังดีๆคุณครูถามใหม่นะคำว่า Wednesday ตัวนี้อย่างเดียวนะขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ย W อีกครั้งค่ะขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ย ลงท้ายด้วยตัวอะไรเอ่ย อ่าแล้วในคำนี้ในคำนี้นะคำว่า Wednesday เนี่ยมีตัว D มีตัว D กี่ตัว ตัว D กี่ตัว ใครว่ามีหนึ่งตัว อ่าใครว่ามีสองตัว ใครว่ามีสามตัว ใครว่ามีสี่ตัว โอ้โหตัว D คือตัวไหนเอ่ย ใครรู้ว่าตัว D คือตัวไหน ตัวนี้ใช่ตัว D ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ตัว D ไหม อ่าแล้วตัว D ในคำนี้มีกี่ตัว สองตัวใครตอบสองตัว โอ้เยี่ยมมากแค่ยายตัวเองอ่าแล้วในตัวเดิมเหมือนกันนะลูกนะตัวเดิมเหมือนกันเลยคำว่า Wednesday เนี่ยมีตัว E กี่ตัว มีตัว E กี่ตัว กี่ตัวเอ่ย ใครว่ามีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว อ้าว มีสองตัว ตัวนี้ใช่ตัว E ไหม ไม่ใช่ ตัวนี้ใช่ตัว E ไหม ตัวนี้ใช่ตัว E ไหม อ่า ตกลงตัว E มีกี่ตัวคะในนี้ อ่า สองตัว แล้วในคำนี้คุณครูถามว่ามีตัว N กี่ตัว ตัว N กี่ตัว N กี่ตัว หนึ่งตัว เก่งมาก ตัวนี้คือตัว N ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ยลูก S S ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย A ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย E เก่งมาก ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย R ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย ไม่ใช่ ตัว T ไม่ใช่ E T T อ่า ตัว T ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย อันนี้ก็ตัว T แต่เป็น T พิมพ์เล็ก ตัวนี้เป็น T พิมพ์ใหญ่ อ้าว ต่อไปเลยนะ อ่า เก่งมากค่ะ Let's sing together Let's sing together เรามาร้องเพลงกันเถอะ ไปกับเพลงนี้ค่ะ
เพลง Big and Small
Sing, do you know why? Do you know why? Can you tell me? อ้าว Sing, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Why are they so big? Chicken, why are they so small? Why are they so big? Chicken, why are they so small? Sing, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Sing, do you know why? Do you know why?
Can you tell me? อ่ะ one more time อีกรอบหนึ่งค่ะลูก มีบางคนอาจจะเริ่มร้องได้แล้วด้วยนะคะ
เพลง Big and Small
อ่า So big, chicken, why are they so small? Elephant, why are they so big? Chicken, why are they so small?
Think, do you know?